สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ มีดพับอีกหนึ่งตัวที่จะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ ก็คือ ตัว CRKT นะครับ Pilar นะครับ เป็น Pilar หนึ่งนะครับ มันจะมี Pilar หนึ่ง สอง สามด้วยนะครับ ก็เรียงตาม ความยาว ความใหญ่ของใบมีดนะครับ ที่ผมมีเลยจะมีตัวนี้เป็น Pilar หนึ่งแล้วก็ Pilar สามนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตัว Pilar สามมาชมอีกทีนึงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Pilar หนึ่งนะครับ ตัว มีดก็ เล็กๆนะครับ เล็กๆบางๆ เหมาะกับการ พกใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ในกระเป๋าเกงยีนหรือว่าเป็นมีด backup มีดสำรองก็ได้นะครับ เนื่องจากตัวมันเล็ก แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเล็กจน หยิบจับใช้งานไม่ถนัดนะครับ อันนี้ถนัดมากนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าเขาออกแบบตัว ฐานมีดตรงนี้ให้เราสามารถวางนิ้วชี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบมาได้แบบฉลาดมากเลยนะครับ ตัวมีดจะยาวอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ ระบบเปิดก็เป็น thumb hole นะครับ ผิวมีดเป็นซาตินนะครับ นะทรงใบมีดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าทรงอะไรนะครับไอ้อย่างนี้ แต่ว่าก็ เป็นท้องโค้งเหมาะกับการใช้งานดีนะครับ ไม่ได้แบบ เอ่อเป็นทรง คมตรงหรือว่าเป็นทรงทันโตะที่จะใช้งาน ทั่วๆไปเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก อันนั้นก็ อีก อีกทรงหนึ่งนะครับ แต่ว่าดีไซน์ก็เท่ดีนะครับพออย่างนั้นนะครับ ตัวมีดนะครับ มี ยิงโลโก้ CRKT ไว้ที่ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็ จะมียิงชื่อรุ่นไว้นะครับ รุ่น Pilar นะครับ ดีไซเนอร์จะเป็น Walknet Design นะครับ แล้วก็รหัสรุ่นของเขาจะเป็น ห้าสามหนึ่งหนึ่ง นะครับ รุ่นนี้ถ้าเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยจะเป็น ตัววัสดุจะเป็น stainless steel ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ประกับ ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ประกับด้ามคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น ประกับด้ามที่เป็น จี สิบ ด้วยนะครับ ส่วนราคาของเขาเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดที่เคยเห็นผ่านตาในร้าน ดี ดี ไนท์ ที่เขาขายนะครับ จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ผมได้มือสองมาเนาะ ก็ราคาไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ วัสดุ ใบมีดก็จะเป็น แปด ซี อาร์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหล็กทั่วๆไปนะครับ ที่ใช้ทำมีดนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ใช้งานทั่วไปนี่โอเคเลยนะครับ แต่ว่าคมก็อาจจะ ไม่ได้คมหวานเจี๊ยบเหมือนพวก ดี ทู หรือว่า เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือว่าเหล็กเทพๆอะไรทั้งหลายนะครับ แล้วก็การรักษาคมก็ เขาเรียกว่าใช้งานไปสักพักหนึ่งก็ลับคมไปนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ตัวนี้อ่า ส่วนวัสดุด้ามจับจะเป็น stainless steel หนึ่งฝั่งนะครับ เป็นระบบ frame lock นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมว่า ไอ้ระบบ frame lock อย่างเงี้ย คือ มันแข็งแรงมากๆเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่านอกจากมันจะเป็น ตัวเฟรมทั้งดุ้นเนี่ยขัดใบมีดไว้เนี่ย มันยังมีมือเราอีกนะครับที่ บีบ อ่านึกภาพออกใช่ไหมครับ บีบด้ามจับ เพื่อจะใช้งาน นะฮะ มันก็เลยเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกนะครับ ประมาณนี้ คลิปเหน็บของเขาเป็น stainless steel นะครับ สามารถย้ายฝั่งได้ นะครับ เดิมๆมาเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็ผมก็เลยย้ายไปด้านล่าง เพราะว่าเวลาพกผมชอบพก ในลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บมีดก่อน อ่าผมเป็นลักษณะประมาณนี้ คว่ำลงอย่างนี้นะครับ ในกระเป๋ากางเกงข้างขวาด้านหน้า นะครับ แล้วก็ตัวมีดเนี่ยก็จะชนกับ เขาเรียกว่าชนกับขอบกระเป๋ากางเกงพอดีนะครับ ทำให้มัน เอ่อ โอกาสที่มันจะใบมีดจะอ้าออกมาแล้วมือเราล้วงไปโดน คมมีดแล้วทำให้เกิดอันตรายเนี่ยน้อยมากๆนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวด้ามจับก็เป็น stainless steel นะครับทำผิวมาแบบ เป็นสีออกด้านๆหน่อยนะครับ สีบอลด้านๆ แล้วก็สวยดี นะครับ สวยดี ประมาณนี้จุดหมุนของเขา ตัวแหวนรองจะเป็นไนลอนนะครับ ไนลอนเห็นไหมฮะ สีขาวๆนะครับ ไม่ใช่ทองแดงหรือว่า ball bearing นะครับ feeling ในการเปิดก็จะ กลางๆนะครับ ไม่ได้ฝืดไม่ได้ลื่นมากนะครับ เปิดมือเดียวได้สบายๆหรือว่าจะดีดเปิด ก็ได้ นะครับ ข้อดีของเขาเลยคือจะ ทนเกี่ยวกับพวกคราบออกไซด์ต่างๆนะครับ ทนพวกสนิมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ถ้าเป็นแหวนไนลอนอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว back spacer back spacer เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นสแตนเลสหรืออลูมิเนียมนะครับ แต่เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย กับ ดูจากรอยขีดข่วนที่เกิดขึ้นบนเนื้อโลหะเนี่ยน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียม ส่วนตัว Pilar สามของเขาเนี่ยจะสวยมากตรงที่ว่า back spacer ของเขาเนี่ยจะเป็น อทองแดงนะครับ แล้วก็ มียื่นออกมาตรงปลายนิดนึงเพื่อร้อยเอ่อเอาไว้ร้อยเชือกร้อยพาราคอตนะครับ ซึ่งเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวโคตรเลยนะครับ อันนั้นสวยมากเดี๋ยวเอามารีวิวให้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ Pilar หนึ่งนะครับ ไม่มีรายละเอียดอะไรให้รีวิวเยอะมาก เนื่องจากมันเป็นมีดที่ เอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้มีฟังก์ชันพิเศษอะไรนะครับ ส่วน เอ่อข้อแนะนำอย่างหนึ่งคือไอ้รุ่นนี้มันมีของปลอมเยอะนะครับ ต้อง ต้องดูดีๆนะครับ ส่วนตัวนี้ผมได้มือสองมาจากพี่ที่ รู้จักกันมานานนะครับ รู้จักกันมานานแล้วก็ซื้อขายกันประจำนะครับ ของที่ซื้อมาจากพี่แกก็ไว้ใจได้นะครับ แน่นอนว่าของแท้แน่นอนนะครับ ซึ่ง แหล่งที่มาของพี่แกก็ไม่ได้เปิดเผยชัดเจน แต่ว่าเท่าที่ถามพูดคุยกันนะครับ แกบอกว่า ได้มาจากเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ อยู่ต่างประเทศก็หาของมาให้นะครับ ประมาณนี้ ส่วน ตัวเชือกพาราคอตที่ผมถักท้ายด้ามเนี่ยผมถักเพราะว่าเวลา ปกติถ้าเราไม่ได้จับใช้งานประมาณนี้เนาะเราจับใช้งานแบบเต็มๆด้ามมันเนี่ย ตัวท้ายด้ามมันสั้นแล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยมันจะ ไม่มีอะไรไว้ยึดนะครับผมก็เลยถัก เชือกให้มันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะเวลาถักเชือกปุ๊บก็ จับถนัดมือนะครับถ้าจับแบบนี้ อ่าหรือว่าจะจับแบบนี้ก็ได้สำหรับงานละเอียดนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างจะชอบนะหมายถึงว่า มีดที่เป็นลูกผสมระหว่างฝั่งหนึ่งอาจจะเป็น จี สิบ หรือว่าเป็น เอฟ อาร์ เอ็น หรือว่าเป็นคาร์บอนแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นโลหะอย่างเงี้ยผมว่าแบบ มันดูมีเสน่ห์ครับเหมือนพวก ซี อาร์ เอ่อเหมือนพวก ซี คิว ซี หก เค นะครับที่ผมที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวให้เบอร์หนึ่งเลยสำหรับมีดพับไอ้ตัวนั้นก็ ประมาณนี้นะครับ อ๋อลืมบอก สันมีดนะฮะสันมีดโคตรหนาฮะ น่าจะหนาเกินสามมิลได้น่าจะเกือบเกือบสี่มิลได้เลยนะครับสุดยอดเลยนะครับ บึกบักนะครับเห็นแบบนี้เห็นเล็กๆแบบนี้แต่ว่าความแข็งแรงนี่บึกบักแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมจะให้ถ้าเทียบกับราคาที่ผมเห็นล่าสุดในร้านดีๆไนท์นะก่อนของมันจะหมดนะแต่ตัวนั้นมันเป็นตัว เอ่อเขาเรียกว่าประกับฝั่งหนึ่งมันจะเป็นโลหะธรรมดานะครับ ถ้าเทียบกับราคา หนึ่งพันหกร้อย เนาะ หนึ่งพันหกร้อย ได้มีดแบรนด์เมกาแบบนี้ CRKT วัสดุเป็น แปด ซี อาร์ ระบบล็อกเป็น frame lock แล้วก็เป็นมีดดีไซน์ นะครับมีมีดดีไซน์ด้วยอย่างนี้ เต็มสิบเนี่ยผมให้ เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับเนื่องจาก ราคานี้มีคู่แข่งอีกเยอะเลยนะครับสำหรับมีดพวกนี้นะครับแต่ว่า อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีเลยนะครับในระดับหนึ่งนะครับก็ไม่น่าเกลียดนะครับ สำหรับจะซื้อไปใช้งานเพราะว่ามีดมันก็เหมือนงานศิลปะนะครับแล้วแต่ว่าใครจะชอบทรงไหนแบบไหนนะครับ ท่านก็ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องวัสดุหรือว่าเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าใช้งาน มีดพับยังไงก็ มันก็คือมีดพับนะครับอย่าไปใช้งานเกินตัวมันนะครับใช้งานทั่วไปเบาๆนะครับ ส่วนดีไซน์ก็แล้วแต่ท่านว่าท่านชอบแบบไหนนะครับ แต่ถ้าส่วนตัวของผมเองนะเทียบกับราคา หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเนื่องจากมันมีตัวเลือกอีกหลายตัวนะครับทั้งแบรนด์จีนแบรนด์อเมริกา นะฮะ ก็คือให้ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับให้ เจ็ดจุดห้า คะแนน ข้อดีของเขาเลยคือเปิดง่ายเปิดลื่นนะครับพกง่าย อ่าพกง่ายเพราะตัวมันเล็กแล้วก็บางครับดีดเปิดได้ ส่วนข้อพิจารณาสำหรับผมนะครับ ข้อพิจารณาสำหรับผมเลยคือ ตัว เขาเรียกว่า ตัวมีดเนี่ย เวลา เวลาพับเก็บ อย่างเงี้ยครับ เวลาพับเก็บอย่างเงี้ย มันจะมีส่วนคมที่อยู่ตรงปลายตรงเนี้ยส่วนไอตัวฐานมีดที่เป็นอย่างเงี้ยผมชอบแล้วนะครับคือมันออกแบบมาดีนะครับ แต่ตัวเนี้ยจริงๆน่าจะ จากโรงงานน่าจะลบคม ให้มันเป็นเอ่อ เป็น ลบคมออกตรงเนี้ยให้มันไร้คมนะครับจะดีมากเลยนะครับตัวนี้แต่ว่า เราซื้อมาใช้งานเองก็สามารถลบคมเองได้นะครับส่วนนี้ เพราะมันค่อนข้างจะ มีโอกาสที่เวลาเราใช้งานอย่างเอานิ้วรองด้านหน้าอย่างเงี้ยมีโอกาสที่มือเรานิ้วมือเราจะเลื่อนไปโดนคมตรงนี้นะครับสะกิดนิดนึงก็คือเกิดอันตรายได้นะครับ ประมาณนี้นะครับหรือว่าเวลาพับเก็บอย่างเงี้ย จริงอยู่ว่ามันโดนนิ้วอย่างนี้แต่ว่า ถ้าเผลอไม่ได้วางนิ้วนิ้วให้มันถูกตำแหน่งอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนคมส่วนตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นข้อพิจารณานิดนึงนะครับเล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้งานจริงจังก็ หากระดาษทรายหรือว่าตะไบอะไรลบออกก็ได้นะครับตรงนี้ นิดเดียวครับนิดเดียวส่วนที่เหลือนี่ผมว่าออกแบบมาได้ perfect แล้วนะครับ ทั้งตัวด้ามจับตัว มีด นะฮะมิติตัวมีดต่างๆระบบล็อกอะไรต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ CRKT รุ่น Pilar ห้าสามหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับที่อาจจะเห็นมีดเล่มนี้ผ่านๆตาแล้วก็เล็งอยู่หรืออะไรอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วน มีข้อติชมอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามพัฒนาในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม